สวัสดีครับ นี่คือ สวนรถไฟนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ สตาร์ทกัน วันนี้พามาดู ปั่นเส้น ทางสวนรถไฟนะฮะ สวนรถไฟช่วงนี้ เหมาะแก่การปั่นมาก เพราะว่า จะเจอ ดอกสีชมพูระหว่างทาง นอกจากดอกสีชมพูแล้วนะฮะ เราก็จะเจอดอกสีเหลืองด้วย นี่ โอ้ยร่วงไปเยอะ หนึ่งรอบนี่มันประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาจับกันนะฮะว่าเท่าไหร่นะก็เอาจักรยานมาเองได้แล้วก็ มาเช่าจักรยานก็ได้ แต่จักรยานเช่าก็อาจจะสภาพอาจจะไม่ได้ใหม่กิ๊ก ปั่นสนุกเหมือน กับ ทุกคันที่ ปั่นอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะ เราก็พยายามอยู่ในเลนสีเขียวนะครับนะฮะมันก็จะมีจุดตัดนะ อันนี้ต้องระวัง ทั้งคนปั่นและคนขี่นะ เอาล่ะ เข้าสู่ทาง รอบๆนะ อันนี้เป็นบึงน้ำเดี๋ยวพาไปดู สวยงาม นะครับ สวยไหม ด้านข้างก็จะเป็น สนามเทนนิสแน่ ใครจะมาตีเทนนิสต้องทำบัตรนะฮะ ทำบัตรเป็นสมาชิกของที่นี่นะฮะ แนะนำว่าให้มาปั่นช่วงนี้นะครับช่วงใกล้ๆเที่ยง เพราะไม่มีคนเลยฮะไม่ต้องกังวลใดๆนะฮะ ไม่อันตรายนะฮะ แล้วก็จะไปถึงจุดทางเข้า จุดตัดอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็ใช้ความเร็ว ลดลงนะครับ ด้านขวามือจะเป็น ที่ออกกำลังกายของผู้สูงอายุ นะฮะเป็นอุปกรณ์ ส่วนรถไฟช่วงสายๆบ่ายๆเที่ยงๆก็จะมีเสียงเครื่องตัดหญ้านะฮะ คนงานทำงานอยู่นะฮะดูแลดีนะฮะดู เอาละถึงจุดตัด ด้านขวามือนะฮะเป็นศูนย์กีฬาอันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะฮะ เป็น Bangkok Sport Center ศูนย์กีฬาวชิระ อะไรนะ นั่นแหละ ด้านขวามือ เป็นที่เต้นแอโรบิกนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่เขตร่มไม้ นะฮะ วันนี้ต้องระวังถนนลื่นในวันฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ผีเสื้อนะ สวนผีเสื้อจะอยู่ด้านขวามือเป็นกรงผีเสื้อนะฮะ นี่เป็นทางเข้า นะครับ แล้วก็อันนี้เข้าสู่ร่ม แล้วจะไปเจอ เดี๋ยวจะไปเจอสะพานแล้วก็ไปเจอทางออกอีกทางหนึ่งซึ่งไปสวนเบญจ สวนสิริกิติ์สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย อันนั้นก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่เป็นสวนเชื่อมต่อ3สวนระหว่างสวนจตุจักร สวนรถไฟแล้วก็สวน สิริกิติ์นะครับ ตอนนี้ร่มรื่นนะ เจอสะพาน ซ้ายมือก็เป็น นะ เนี่ยครับจุดทางแยกต้องระวัง นะครับจะมีคนเดินผ่านนะนักวิ่งแล้วก็ ไปด้านซ้ายเนี่ย ก็จะไปสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เอาล่ะนะฮะ เรามาเกือบจะครบรอบแล้ว อีกนิดเดียวก็จะครบรอบนะครับวันนี้พามา Runner's Journey มาปั่นจักรยานที่สวนรถไฟนะฮะมาดูว่าหนึ่งรอบสวนรถไฟปั่นจักรยาน กี่กิโลนะฮะแล้วก็ เจออะไรบ้างนะครับ นะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา สายๆมากๆแล้ว 11 โมง 11 โมง 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะฮะ ก็ยังร่มอยู่นะฮะวันนี้ ยาวๆไปนะฮะ นะฮะแล้วเดี๋ยวซ้ายมือก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นส่วนเชื่อม นะฮะ ส่วนเชื่อมไป สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ส่วนขวามือ อยากให้ดูขวามือ อันนั้นก็จะเป็น ต้นไม้ใหญ่ คุณลุงก้ามปูต้นไม้ใหญ่ มองจากตรงนี้ไม่เห็นนะ เอาละ เราไปต่อเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาได้สัก เกือบ2 โลละ นะครับเกือบ2 โล คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey ปั่นจักรยาน ไปเรื่อยตรงนี้ติดทางด่วน ทางปั่นง่ายๆฮะไม่ใช้ความเร็วเยอะเพราะว่า ถนนค่อนข้าง แคบแล้วก็เลี้ยวเยอะเนี่ย ก็20 กิโลก็โอเค ความ AV 20นะ หรือ AV 15 สบายๆ วันนี้มาปั่นคลายกรดนะครับ ปั่นเกียร์เบา ก็ไม่เบาเท่าไหร่ <laughs> ปั่นเกียร์เบาแล้วก็ ไล่กรดแลคติกโอ้นี่สวย ถึงม่านไทรย้อยแล้ว ก็ค่อนข้างปลอดภัยเนาะเพราะว่า เป็นทางวันเวย์นะฮะแล้วก็แยกจากคนวิ่งก็จะมีจุดตัดเล็กน้อยเอาล่ะ วันนี้ก็จะมาถึงใกล้ๆกับ บึงพักน้ำนะฮะศูนย์บำบัด นะครับเนี่ย มีคุณพ่อคุณลูกมาปั่นจักรยาน แล้วก็ด้าน ซ้ายมือเนี่ยศูนย์บำบัดน้ำนะมี ป่าโกงกางนะฮะ นี่ครับ เราเคยมาถ่ายหลายคลิปแล้ว ต้นไม้ค่อนข้าง ครึ้มนะฮะ โอเคเราเกือบครบรอบแล้วเดี๋ยวเราไปถึงจุดแรกที่เราถ่ายก่อน นะเพราะเราจริงๆเราไม่ได้ เริ่มที่จุดตรงเส้นศูนย์เนาะ เดี๋ยวเราไปจุดแรกที่ถ่ายก็น่าจะ วัดได้ว่ามันกี่กิโลนะฮะ น่าจะอีก100 เมตรข้างหน้า นะครับ อันนั้นคือ อันนี้ต้องระวังค่อยๆเพราะเป็นทางเข้าหลัก ฝั่งที่จอดรถ เนี่ยเขาบอกว่า3 กิโล นะครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้คือจุดทางหลัก ทางออกนะ จุดสตาร์ท เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้น ก็ระยะทางโดยรวมทั้งสิ้น3 กิโลนะครับ เอาละครับก็คือพามาให้ดูนะฮะ โอเค ครบ1รอบพอดี ตรงนี้เนี่ยจอดริมหน่อย 2.92 นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะ ปั่นเกียร์เบาไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น หัวใจหลักของการมาทำ session นี้ปั่นจักรยานวันนี้ก็คือ เราจะปั่นเกียร์เบารอบขาสูง คุมโซน 2 นะหลังจาก เมื่อวานไปวิ่งมาไปวิ่งเร็วมา ไปวิ่ง 10K งานวิ่งมาก็อันนั้นโซน 4 โซน 5 วันนี้มันมาวัน Recovery ด้วยการทำ Active Recovery นะครับ ปั่นจักรยาน ครับ ก็ปั่นรอบขาสูงด้วยเกียร์เบา ก็ หัวใจคุมโซน 2ไม่ได้เร็วมาก ปั่นให้กรดแลคติกที่คั่งอยู่ในขา คลายนะจริงๆหลังวิ่ง เมื่อวานตอนเย็นก็ปั่นได้แต่วันนี้เรามาปั่นอีกวันหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เขา ใช้กันทำหลังจากวัน วิ่งยาววิ่งหนัก speed work เนี่ย ก็มา Recovery เช่นอาจจะทำ speed work มื้อเช้า มื้อเย็นก็วิ่งหรือปั่น easy รอบขาสูงโซน 2 เกียร์เบา ประมาณนั้น โอเค นั่นก็คือ 1 วัน Recovery นะครับ ที่มาปั่นจักรยานพามาดูสวนรถไฟนะฮะ ก็ จริงๆจักรยานนี่เป็น cross training ที่ นักวิ่งหลายคนเอามาใช้นะ แล้วก็ ฟินตรงลมเย็นๆปะทะหน้า แล้วก็พาเราไปดูวิวได้ เร็ว หลากหลาย แล้วก็ไกลขึ้นกว่าการวิ่งนะ ก็เอามาแก้เบื่อ ถ้าเบื่อเรื่องวิ่งได้นะครับ โอเค วันนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวขอตัวไปปั่นต่อนะครับ สวัสดีครับ